ค่ะดิฉันเพชรดา ศรชัยไพศาลค่ะมัคคุเทศก์เชี่ยวชาญภาษาเยอรมัน ขณะนี้ดิฉันนำพาทุกท่านมาอยู่ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร ซึ่งวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารนี้ตั้งอยู่ที่เขตบางเขนกรุงเทพมหานคร
ท่านคะ ขณะนี้ดิฉันได้นำพาทุกๆท่านมาอยู่ที่บริเวณพระอุโบสถของวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร ซึ่งพระอุโบสถหลังนี้มีศิลปะที่เป็นศิลปะคล้ายกันกับที่วัดเบญจมบพิตรค่ะ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารแห่งนี้นะคะ ได้สร้างขึ้นในสมัยจอมพลปราดพิบูลสงคราม ขณะดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ ได้สร้างขึ้นนะคะโดยที่ใช้ชื่อว่าวัดประชาธิปไตย สร้างใกล้กับอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ เพื่อเป็นอนุสรณ์การปกครองระบอบประชาธิปไตยค่ะ
พระอุโบสถเป็นแบบพระที่นั่งจัตุรมุขทางด้านทิศเหนือและทางด้านทิศใต้ล้อมรอบด้วยระเบียงคดและเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปที่งดงามสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ค่ะ พระเจดีย์ตั้งอยู่ด้านหน้าของพระอุโบสถมีพระนามว่าพระมหาธาตุเจดีย์ แบ่งเป็นสองชั้นคือพระเจดีย์องค์ใหญ่และพระเจดีย์องค์เล็ก เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุต้นศรีมหาโพธิ์จากกิ่งของพระศรีมหาโพธิ์ที่มาจากประเทศอินเดียพร้อมกับพระบรมสารีริกธาตุค่ะ
ด้วยทุกคนอยู่ในกฎไตรลักษณ์ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดแก่เจ็บตายเป็นของคนทุกๆคน ธรรมจักร ธรรมะขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า อยากจะให้ทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารแห่งนี้ที่เขตบางเขน กรุงเทพมหานครประเทศไทยของเราการเดินทางสะดวกค่ะ อย่าลืมนะคะ เป็นอีกหนึ่งวัดที่สำคัญอยู่ในเขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ประเทศไทยของเรา สวัสดีค่ะ